มีอันไหนที่โซเอาแล้วบ้าง อันนี้ยังมีอยู่ไหมคะ
อันนี้หมดแล้ว
เอาเหรอ ตายแล้ว แล้วพรุ่งนี้มีไหม
พรุ่งนี้มีค่ะ
ผ้านิ่มมากเลย ใส่สบายนะ ไซส์ L
ขอบคุณค่ะ
วันนี้คนเยอะมากๆเลย
I'm crazy for you. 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 I'm crazy for you.
กินข้าวแลงแล้วป้าไปพ่อไปหาหมอมาหรือยัง บอกน้องนะว่าการ์ตูนเอาไว้เธอ บาทน้ำตังในกระเป๋ามีไม่ถึงร้อย 내가 미워질 만큼 보고 싶다 내게 무릎 꿇고 어두웠던 이리 되돌이 미리 사랑했던 기억이 추억들이 너를 찾고 있지만 더 이상 사랑이만 변명해 너를 가질 수 없어 이런 난 다시 나 지금 만큼 보고 싶다. ยามเมื่อฝนเทลงมา มาฟ้านั้นอวยพร รักเราทั้งสองเราต้องไป บนโลกหากเจ้าไหล หากเจ้าไหล จงยื่นมือให้ฟ้าเธอ ฝนได้เทลงบนเบาดังนั้น หากวันใดเจอพายุ คงไม่กลัวสักเท่าไร ต่อให้ฟ้า สะดวงใจ รักเธอนั้นตอบฉันหากเจ้าไหล หากเจ้าไหล จงเต้นรำยามฟ้ากระหน่ำขอแค่มีเธอทุกๆวันก็เป็น วิ วา
เดี๋ยวเราจะปล่อยงานใหม่กัน
ครับผม
งานใหม่กัน ซึ่ง งาน เอ๊ะ กูพูดอะไรที่จิ้นไปหรือเปล่ากูไม่จิ้นนะ
กูไม่จิ้น
เดี๋ยว
ไม่อยากจิ้นไม่อยากจิ้น
มึง
พูดงานอยู่เด้อ
สมองของสาววายเขามึงไม่สามารถดูได้
เอออย่าไปดิวอย่าไปดิว
หมายถึงว่าเมื่อกี้ลื่นอะไรลื่นสมองสาววายเหรอ
ลึกลับ
สาววายสมองไหลมาเหรอ ซึ่ง
กูพูดอะไรที่จิ้นไปหรือเปล่า
ผมเนี่ยได้ ฮะ ผมเนี่ยได้พาเจฟมาทำงานชิ้นหนึ่งนะครับ ชื่อเพลงว่า Time Fly ซึ่ง เดี๋ยวเราค่อยคุยเนื้อหากัน แต่ว่านี่คือเพลงที่ผมรู้สึกว่ามัน พอทำออกมาเสร็จอะแล้วรู้สึกว่าเฮ้ย นึกถึง เพื่อนนึกถึงเจฟแบบว่า อยากชวนมาเล่าเรื่องนี้ด้วยกันเนี่ยเพราะนั้นเดี๋ยว Time Fly เนี่ยเราจะปล่อยเพลงนี้หลังจบคอนเสิร์ตแล้วก็อัลบั้มก็จะตามมาเร็วๆนี้ก่อนหนึ่งก็ต้อง บอกว่า pre-order อัลบั้มกันได้แล้ว
เอ้า
ไม่ใช่ก่อนหนึ่งก็ต้องบอกว่า
ที่พูดมาทั้งหมดก็คือจะขายบ้าง
ขอบคุณเจฟมากๆนะครับส่งเสียงให้เจฟหนึ่งทีนะครับ จะบอกว่า เอาง่ายๆพวกเราสามคนอ่ะ คือพูดกันแบบแบๆเราไม่ได้อยู่ในจุดกันที่ แบบว่าเออเราต้องไปงานนี้เราไปงานนี้เราเพราะว่าบางทีเรารู้สึกเราอยากไป อ่ะนี่คือเรากลุ่มคนที่ประสบความสำเร็จแล้ว
อืม
กูไม่รู้
มันก็อวดไปเลย
กูเห็นว่าเฟรมรวมกูก็เลยพูดไปก่อน
ผ่านแล้ว
ถ่ายรวมสามคนมันต้องมีสักคนแหละที่ประสบความสำเร็จ
ถูกต้อง
ใช่เหมือนเวลาเพื่อน present แล้วเราก็ยืน เหมือนไอ้ทอยอะ เยี่ยมเยี่ยม
โอ้ย
โอเค
ยังไง
โอเคเยี่ยมเยี่ยมดีแล้วเพื่อนทำมาดีตลอดเลยทำก่อนอีกนิดนึงยุบเดียว ไหนไหนผมเชื่อเลยว่ามากันสามคนแล้ว มากันสามคนแล้ว ทอย ปูเข้าเพลงต่อไปเลยวันนี้นอนเยอะ
โอ้โหไม่ตั้งตัวเลย
ลองดูค่อยๆไม่ต้องรีบ take time ได้
ก็เป็นเพลงที่ จริงจังจริงจริงจริง เป็นเพลงที่พวกเราได้ เตรียมตัวกันมาอย่างยาวนาน ครับผม ลองฟังดูครับ
โอเค
พยายามอย่างนี้เท่าไรใจก็ยิ่งหวั่นไหว
I make it fall so hard. อยากจะเธออีกสักนิดทางเหลือเกินแค่คิดเราคิด Your touch, I want it way too much. To tease me, to please me, I want you badly. I want you, I want you, I want you badly. I want you, I want you, I want you badly.
ยินดีต้อนรับครับยินดีต้อนรับน้องๆนะครับ
一二三，大家好，我们是 PiXXiE。我是平马，我是一个，我是马贝，大家好，我们是 PiXXiE。哥哥，
Century สินี่ว่าจะ
你叫
อังเปาตัวตัวไก
你叫什么名字啊？
อ๋อ吃饭吃饭แล้ว
哦，好好好吃吗？
好吃好吃คุณครูเหรออะไร好吃
อันนั้น老师
好吃吗很好吗很好吗
很好嘛。
อ๋อยุคเพียวเลี้ยงนะยุคเพียวเลี้ยงนะ
哦，谢谢。
ซานป่ายซานป่าย
เฮ้ย
อ๋อ
300
เทพเซียนก็มาก็ชอบ
300
เชียนสันป่าย นี่ยินดีต้อนรับมากนะครับ นักธุรกิจสาวจากจีนนะครับพิกซี่นะครับ
ทำ
พวกคุณตัวเท่านี้กันจริงๆเหรอ
ธุรกิจ
พวกคุณ
ต้องสูงกว่านี้เหรอ
นี่คุณโตเต็มที่หรือยัง
ใส่ส้นสูง
คือ ไม่เคยได้มาบนเวทีคอนเสิร์ตนี้มาก่อนเลย ไม่รู้ว่าต้องเดินไปทางไหนเลยนะเนี่ย สวัสดีครับ
เฮ้ย
นี่ผัวคุณจริง ๆ ใช่ไหมฮะ ถ้าไม่ใช่ผมจะได้แพนกล้องไปทางอื่น โอเค
ไอ้บ้า
สวัสดีนะครับ
กูชอบ
ว้าว โอเค เราจะมาดูซิว่ามันเดินไปทางไหนได้บ้าง โอเค สวัสดีนะครับ สวัสดีนะครับ สวัสดีครับดนตรีมึงอยู่ไหนอะ
น่า นี่นะกินเบียร์วะเนี่ยทำไมกินเบียร์พวกมึง
อะไรนะ
กินเบียร์อยู่
วงดนตรีอยู่ไหน วงดนตรี เอางี้
น้ำหอมกลิ่นแปลกๆ
เพลงรักแรกอะ
อะไรนะเพลงอะไรนะ
รักแรก รักแรก พาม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 เธอสบายดีไหม อย่างนี้นะอย่างนี้นะ
ได้
เดี๋ยวมึงเข้าท่อน พาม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  เดี๋ยวนะ เดี๋ยวกูซ้อมมา กูซ้อมมา
อยู่ในวงการมายังไม่เคยได้ยินท่อนผามผามผาม
เธอ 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 เธอสบาย เธอ เธอ เดี๋ยวนะแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ
เดี๋ยว นะ เดี๋ยวนะ
มึงไม่คิดจะทำเพลงให้ชาวบ้านตาดำๆเขาร้องเลยหรือไง
ประเด็นก็คือ อันเนี้ยมีคนบอกไหมว่านะร้องเพลงได้
ไม่มีเลย พยายาม กูพยายาม กูพยายาม
ซึ่งน้าทำได้นะ
อ่ะ
ในส่วนของพยายาม
ลองดู
น้าทำได้แล้ว
แต่ไม่ได้เพราะ
เนี่ย อ่ะดูกับ
ไม่
ดูให้เห็นกับตา
คนเราพยายามไปเรื่อยๆมันอาจจะได้ไงตั้งแต่
ผมเนี่ยไม่ได้อะไรเลยนะ ไอ้เฮียนี่กวนตีนกูตลอด ใช่ไหม
ผมบอกนะตามจริง
ก็นี่ไงล่ะ
คือ
ก็กูก็ซ้อมมา
เอางี้ทุกคนสวัสดีครับ โอ้
เชิญครับ เดี๋ยวนะ มึงรักมันจริงหรือเปล่านะทำไมดูกลัวๆนั่งก่อนนั่งก่อนน้องวัยรุ่นใจเย็นก่อน เอาเก้าอี้มาเก้าอี้มา เขาอาจจะหวาดกลัว เก้าอี้มา เก้าอี้มา
เอาซะผมรู้สึกขยาดตัวเองเหมือนกันเลย
เอามา
เอาซะไม่มั่นใจในตัวเองไปเลย
มา
นั่งนั่งนั่ง
คือจริงๆมา น้องน้องเชิญนั่งครับ นั่งก่อนเลยครับ นั่งเลยครับ
ได้ครับ
เป็นฉันไม่อยาก
คือจริง ๆ แล้วมึงจะมาดูไทยทศใช่ไหม
เขาเนี่ยเขามัดเขาคลายที่มัดผมรอแล้ว
หนึ่งเดียวใน Impact Arena คุณเป็นสาวผู้โชคดี เรียกว่าผู้โชคดีมาจากทางบ้านเลย เพราะว่า
เอ้ย
กูคิดมา NN5 ใครก็ไม่รู้จะต้องนั่งตรงนี้
ใช่
ขอแค่ชื่อเล่นน้องชื่ออะไรครับ
ชื่อนายค่ะ
ชื่อนายนะครับ
มือเขาสั่น
มองไปยังศิลปินที่คุณรักสิครับ
ครับ ท้าทอยเขาเป็นอะไรทำไมเขาถือ
นายครับ
เฮ้ยฉันลง
ผมอยากให้นี่เป็น moment พิเศษไม่ต้องพูดจาอะไรกันเลยครับ มองหน้าเขาครับ
เอ้ยมองได้เปล่า เขิน
ทำไมอยากให้กูเรียกจ่ายไทยทศมิตรมาแทนใช่ไหม
มองได้มองได้
เฮ้ยนนท์กูว่าไม่ใช่กูว่า
หรือ ไม่ใช่ทรงนี้
เขามาดูเขาไม่ได้มาดูมึงว่ะเขาดูหวาดกลัวมึงมาก กูไม่คิดว่าปฏิกิริยาแฟนคลับที่มีต่อมึงก็จะเป็นแบบนี้เขาดูหวาดกลัวมึงมาก
ไม่ใช่แค่เขาที่รู้สึกแย่ตอนนี้ผมก็รู้สึกไม่ชอบตัวเองไปด้วยละ
เขาอาจจะเขิน นายครับ
สงสารน้อง
เอางี้ขอซาวซาบซึ้งประทับใจ
ตัวไปได้ไหม
นี่มันเป็นช่วงเวลาพิเศษ กับศิลปินที่ฉันติดตามเขามานาน พระเจ้าฉันไม่อยากจะเชื่อเลย ว่าชายอันเป็นที่รักของฉัน
เขาสั่นมาก
ว่าชายอันเป็นที่รักของฉันเขาจะมาอยู่ตรงหน้าฉัน
คนเยอะ
แย่แล้วฉันไม่รู้จะทำตัวยังไงเลย สัมผัสของเขาช่างอบอุ่นเหลือเกิน เดี๋ยวนะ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  อย่ามึงอย่าติดเล่นรอๆไว้มึงรอๆไว้
เอา
มึงรอๆไว้ตอนนี้กูกำลังบรรยายในฝั่งเขาอยู่ ให้ตายสิสัมผัสของเขาช่างอบอุ่นเหลือเกินสาวมาสิเหี้ยสาว ฉันจะเก็บช่วงเวลานี้ไว้ตลอดชีวิตของฉัน และฉันอยากจะบอกกับเขาว่า ฉันอยากจะบอกกับเขาว่า ฉันอยากจะบอกกับเขา
พูดไป ลูกพูดไป
ชอบฟังเพลงพี่มากๆเลยนะคะ
พี่นนท์คะ พี่นนท์คะ
ฉันเขินแทนทำไม
พี่นนท์ค่ะ
นายเองก็ไม่คิดไม่ฝัน
มีคนพาก
นายเองก็ไม่คิดไม่ฝัน
หนูเองก็ไม่คิดไม่ฝัน
เอ้ยดีว่ะ
ว่าจะมีช่วงเวลาพิเศษแบบนี้
เขินว่ะ
ว่าจะมีช่วงเวลาพิเศษแบบนี้
ขอบคุณเช่นกันนะครับ
ขอบคุณเช่นกันนะครับ
ไม่ใช่พูดกับเขา
โอ้ยกูปวดหัว
เอาอย่างนี้นาย
กูปวดหัวมาก
1 นาที ผมมีเวลาให้คุณ1 นาที
มือเขาเย็นมาก
ซึ่งจะยาวนานชั่วกับชั่วกัน1 นาที ทำอะไรก็ได้กับผู้ชายคนนี้
ถ่ายรูปเข้าไป1 นาทีทำอะไรได้บ้างวะ
จับเวลาครับ ให้ตายสิ
จับมือใหม่เหรอครับ แล้วเมื่อกี้ที่จับไปคืออะไรฮะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะหยุดเวลาก่อนหยุดเวลาก่อนหยุดเวลาก่อน ไปมึงไปซื้อบัตรจับมือไป 1 นาทีเท่านั้นนาย1 นาทีเท่านั้น
โอ้ยจะบ้าตาย ทันเออทัน
เดี๋ยวนะ ฝากไว้ได้ไหมคะ
ฝากไมค์ ได้
ไปต่อนะ คุณเหลืออีก55 วินาที
มีบอกด้วยมีกระซิบด้วย ถ่ายรูปถ่ายรูป
อุ้ยทำคอนเทนต์
ทั้งหมดเลยเหรอ
เดี๋ยวนะไม่คิดจะถ่ายกูด้วยเลยนะ ไม่มีกูมึงไม่ได้มานะอีนาย ไม่คิดจะมีกูด้วยเลยนะ
เฮ้ยเดี๋ยวเอามือถือผมไหมทีมงานเอามือถือผมเลยไหม
โอ้โหเดี๋ยวนะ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 นี่
ฮะ
กูเห็นกับตาจังหวะยกกล้องไอ้เหี้ยพอกูเข้าเฟรมไอ้เหี้ยมือหลบเลย
กูชอบน้องนายเลิศ
ไม่
นายเลิศ
มันอาจจะแสงไม่สวยพอดีนะ
อ๋อ โอเคโอเค
อาจจะแสงไม่สวยพอดี
กล้องไอ้หมากล้องไอ้หมา
อันนี้เลยกล้องผมเลย
อุ้ย
เอาแบบใหญ่ๆเลยนะ
โทษนะนี่โทรศัพท์หรือเขียงนะเนี่ย
ใช่
มา
อุ้ย
อุ้ยซัมซุง
หนึ่งสอง
มันถอยหลังอีกแล้ว
จะร้องไห้แล้ว มันน่ากลัวใช่ไหมคนเยอะเลย
ชอบฟังเพลงพี่นนท์มากๆนะคะ
พูดไปแล้ว
ทำเพลงออกมาให้ฟังเยอะๆนะคะ
เนี่ยอยู่กันมาตั้งนานเขายังไม่ชอบอย่างอื่นผมเลยนะ เขายังชอบแค่เพลง
ผิดเรื่อง ดีๆตั้งใจฟังเขาพูด แล้วก็สุดท้ายนี้นายอยากจะบอกว่า
ขอให้พี่นนท์มีสุขภาพที่ดีนะคะ
ผมก็ดูแข็งแรงตลอดครับ จังหวะนี้จบด้วยการกอดกันอย่างอบอุ่น ไปนนท์ไปส่งน้องเลยไปส่งน้องเลยครับขอเสียงให้กับแฟนคลับผู้โชคดีด้วยนะครับ
ขอบคุณครับ
ทุกท่านครับ หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาเปิดแฟลช แล้วโบกมือซ้ายขวา ให้บรรยากาศมันดูเป็นแบบคอนเสิร์ตระดับโลกเลยครับ ทุกคนครับพี่สิงห์
เดี๋ยวนะคนอื่นขอไม่ได้เหรอ มันไม่ใช่ใครขอแล้วเขาจะให้นะ
จริงเหรอ
เออบางทีเขาเปิดอ้อมแอมแอมมึงก็ได้นะ
มันต้องระดับโลกขอถึงจะให้ครับ
มันต้องระดับโลกคือเนี่ยพี่เนี่ยคือถ้าเป็น girl group พี่คือ visual เลย เขาเรียก main visual
ผมไม่เคยคิดว่าตัวเองระดับโลกเลยนะเนี่ย
ตัว body เราจะต้องได้ image เราจะต้องได้เพลงเราจะต้องอยู่
โอเค
ชื่อเสียงเราต้องใหญ่มากอย่างของพี่นี่คือระดับโลกไง แค่แบบดีดนิ้วว่าขอดูแฟลชปั๊บคนหยิบปุ๊บขึ้นมาเลย
ผมไม่เชื่อเรื่องนี้งั้นลอง test เลยกัน
ได้
รบกวนขอดูแฟลชอีกรอบได้ไหมครับ
อ๋อระดับโลกได้เลยเหรอ
เฮ้ย ระดับโลกนี่ยังกับ
อ๋อ เหรอ
กดสวิตช์ที่บ้าน
ระดับโลกขอได้เลย
ยังกดสวิตช์เปิดไฟที่บ้านใช่ไม่เชื่ออ่ะสมมติให้เขาเอาลง อ่ะให้เขาเอาขึ้น นี่คือระดับโลกตามมือเลยพี่ซึ่งผมมันไม่กล้าพี่ร้องดิ
เอาลง เอาขึ้น
เฮ้ย
เอาไปทางซ้าย เอาไปทางขวา
เฮ้ย
ระดับโลกทำได้ขนาดนี้เลยนะครับ
ระดับโลก
ส่งเสียงหน่อยนะให้ระดับโลกหนึ่งที
ไหนไหนพี่มาแล้ว พี่อยากเล่นตรงไหนคือผมมาเขินมาก stage ผมมันระดับจังหวัดระดับประเทศ ผมเกรงใจพี่มาจากระดับโลกแล้วมันจะลำบากไง
เดี๋ยวนะระดับโลกเราต้องไปเล่นบนเวทีใหญ่ไหมอ่ะ
เฮ้ยผมว่าเร็วไป คือทุกคน พี่สิงโตนำโชคเนี่ยเขาไม่ได้นี่เห็นไหมแฟนๆเขาบอกว่าไง อยู่ตรงนี้
เอาละ
อยู่ตรงนี้
อ่ะงั้น
คือนี่ ผมว่าแฟนๆเขาเห็นคุณค่าของการโผล่ตัวแบบระดับโลกเช่นพี่
เอาละโอเค
เพราะนั้น เดี๋ยวเพลงนี้เราอยู่ตรงนี้
ก่อนใช่ไหมแล้วเดี๋ยว
ใช่ แล้วเดี๋ยวเราค่อยขึ้นไป main stage
มันพอจะมีแบบกระสวยเทพบุตรอะไรให้พี่ใช้บ้างไหม
เดี๋ยวมีให้พี่เลย
แบบสลิงหรือน้ำพุร้อนอะไรที่คุณมีเมื่อกี้
เดี๋ยวมีเป็นน้ำพุโรมันพร้อมเด็กยืนฉี่แบบคลาสสิก
ผมใช้ ซ้ำก็ได้นะใช้ของเจฟซาเตอร์เมื่อกี้ซ้ำก็ได้นะ
ไม่ได้พี่อันนั้นมันพวกนักร้องอบตสามคนเมื่อกี้มันนักร้องอบต มัน ท้องถิ่นไป ของพี่มันไม่ได้เดี๋ยวผมทำให้ใหม่เดี๋ยวผมทำให้ได้ใหม่แต่เราเล่นเพลงนี้ก่อนเล่นเพลงนี้ก่อน
ไม่ได้ โอเค เดี๋ยวมีอันใหม่ให้ผมนะ โอเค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 
แฟนๆคิดถึงแฟนๆอยากฟังอีกไหมฮะจากสิงโตนำโชค เราต้องเล่นเพลงใหม่แล้วพี่
เรามีเพลงที่ทำด้วยกันด้วยนี่
ผมอ่ะพูดตรงๆผมเป็นเกียรติแก่วงตระกูลมากการที่พี่
ครับ
ตวัดปลายปากกาแล้วก็สร้างเพลงเพลงหนึ่งขึ้นมาให้ผมได้เล่าต่อถึงแม้ว่าชื่อไฟล์มันจะชื่อว่าเพลงหมาหมาก็ตามนะ แต่ว่าเพลงนี้ทำให้ผมมาติด trending อันดับ 4ของด้าน music เลยนะ
โอ้จริงเหรอ
จริงครับ
ผมได้ติดด้วยไหม
พี่ติดด้วย
ติดไปด้วยกันเนาะ
พี่ติดด้วยแบบโอ้มันพี่มาเลยลายเซ็นพี่มาผมเนี่ยดีใจมากแล้วเพราะฉะนั้นผมเชื่อวันนี้น่าจะเป็นกำไรกับแฟนๆด้วยเช่นเดียวกันที่อยากจะร้องเพลงนี้อย่างสุรุ่ยสุร่ายเพราะผมไม่ค่อยได้มีโอกาสเล่นผมเขินพี่ผม
ถ
พอไม่ระดับโลกแล้วกลัวเล่นไม่อยู่
ามพี่ๆเขาว่าอยากฟังไหมครับ
เขา อยากฟังไหมครับ อยากฟังจริงไหมครับ งั้นพี่เปิดให้ได้เลยไหม
ให้ผมเปิดหรือคุณเปิด
ให้พี่เปิดเลย
ก็เพราะว่าคนมันชอบใจมันดันไปคิด ผู้บ่าว taste ดีหลงรักผู้สาวไอดอลก็รู้ว่าใจมันรักสุดท้ายเลยต้องอกหัก ไม่ต้องให้หมอดูทัก ก็รู้ว่าหักพอได้ ดอก เสียงอยู่ไหนเสียง
ไปเป็นคนในจอแต่ไม่ดีพอจะเป็นคนในใจ คิดว่าเรานั้น taste ดีแต่เรามันแค่ nobody วาสนาคงไม่มีใช่ไหม เธอจะทำอะไรก็ขอให้ได้ก็ไลพอ เมื่อจะใกล้กับเธอแต่มันเพียงแค่หน้าจอไม่ได้สำคัญอะไรก็ได้แค่หนึ่งในล้านฟอไม่ว่าจะทักไปเท่าไรเธอก็คงไม่หันมอง
ไม่ได้แค่แงนมองจันทร์ในวันที่ดาวเต็มฟ้าเป็นได้แค่มาปลอบใจในเพราะภาวนา
เพราะวาสนาไม่พอ ขอเสียใจไม่กล้าไป
โอ้ เธอเป็นเหมือนดาราที่มาจากช่องสามส่วนฉันเป็นเหมือนแค่ยามคอยเฝ้ามองผลงาน
ไม่ได้คิดน้อยใจ รู้ว่าเป็นไปไม่ได้ เพราะคนที่ชอบใจมันดันไปคิด เราเทสดีลงรักสาวไอดอลรู้ว่าใจมันรักสุดท้ายก็ต้องอกหักไม่ต้องให้หมอดูทัก ก็รู้ว่าหักบ่ได้ ถ้าเธอเป็นดอกฟ้า สาวไอดอลรู้ว่าใจมันรัก
ต้อนรับเสียงหอนของพี่นนท์
ไม่ต้องให้หมอดูทัก รู้ว่าหักบ่ได้
ฟังเสียงหอนของพี่นนท์ครับ
มาช่วยด้วยนะครับ ใช่ครับ เราเตรียมมือไว้เลยนะครับ เรื่องเงินคือเรื่องจริงนะครับ เรื่องเงินคือเรื่องจริงนะครับ กว่าเราจะสุรุ่ยสุร่ายกันได้ขนาดนี้นะครับ เราก็ต้องมีสปอนเซอร์ทุกอย่าง แล้วก็รวมไปถึงวันนี้เรามีล่ามภาษามือด้วยได้ข่าวว่ามีคนที่ หูหนวกครับ
อุ้ยน่ารักอ่ะอุ้ยน่ารักมากเลยเขาใส่ใจจังเลยอ่ะ
ผมว่า ผมพยายามที่จะลด
ดีมาก
ทุกกำแพงที่เป็นความสุขของพวกคุณน่ะให้ได้มากที่สุด ถึงแม้ว่าในการลดราคาตั๋วหรืออะไรก็ตามมันจะไปเพิ่มกำไรให้กับพวก resale ก็เถอะนะ
อุ้ย
แต่ว่านั่นคือผมทำที่สุดแล้ว แล้วก็ นอกเหนือจากนี้คือสปอนเซอร์ที่เชื่อมั่นเชื่อใจครับ นอกเหนือจากคนดูทุกคนน่ะ คือสปอนเซอร์ ผมว่า ผมไม่กล้าพูดเรื่องกำไรเลยเวลาผมทำคอนเสิร์ตคุณเชื่อไหมคือ กำไรคือนับเหรียญนะ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ย มันสปอนเซอร์จะเป็นสิ่งที่สำคัญมาก
ก็เชื่อก็เชื่อนะ
คนแรกที่
ดูจาก production
ตบเท้าเข้ามาแล้วก็เชื่อมั่นเชื่อใจมาก เป็นคนที่ผมได้คุยแล้วผมก็รู้สึกว่า ผมประทับใจมากเลยที่เขาอยู่ในทุกหลาย ๆ part ของคอนเสิร์ตเลย ผมอยากให้ทุกคนนะครับ ส่งเสียงให้กับบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปตรามาม่านะครับ
ว้าว
พี่โจด้วยครับน่ารักมากครับเดี๋ยวเราน่าจะ
เราชอบมาม่า
ได้ร่วมงานกันเร็วๆนี้ แล้วก็ตัวผมอะ ตื่นเต้นสุดๆไปเลย แล้วผมอยากให้ทุกคน support เขาด้วยนะครับ